สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่ debbie จะมารีวิวคู่หู แมวแฝดแก๊ง toralei นั่นคือ meowlody และ purrsephone นะคะสำหรับคู่หูแมวแฝดที่เราจะรีวิวในวันนี้เนี่ย เป็นแมวแฝดรุ่นแรกที่ผลิตออกมาเลยนะคะ การแต่งตัวและหน้าตาของเขาก็จะถอดแบบออกมาจากการ์ตูนเป๊ะๆเลยล่ะสำหรับคู่หูแมวแฝดรุ่นแรกนี้ พี่ debbie ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะหายากอีกเช่นเคยนะคะ และราคามือหนึ่งจะราคาสูงถึง สองพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวสำหรับแมวแฝดที่พี่ debbie ได้มาเป็นมือสองสภาพดีเลยนะคะ ราคาเลยค่อนข้างจะถูกหน่อย แต่ก็ยังขาดอุปกรณ์บางชิ้นไปค่ะ เอาล่ะสำหรับแมวทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันหลายหลายจุดเลยนะคะ จุดแรกคือเส้นผม purrsephone เนี่ยจะมีผมสีดำ ส่วน meowlody เนี่ยผมสีขาวโดยทั้งคู่เนี่ยมีผมส่วนที่เป็นไฮไลท์สีดำสลับขาวเหมือนกันเลยนะคะ ที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือลายบนบริเวณลำตัวนะคะ โดยทั้งสองคนมีสีผิวเป็นสีเทาทั้งคู่ แต่ purrsephone เนี่ยจะมีลายสีขาวที่แขนข้างซ้ายและขาข้างขวาส่วน meowlody จะมีลายสีขาวที่แขนข้างขวาและขาข้างซ้าย นอกจากนี้ทั้งคู่ยังสวมถุงมือกันคนละข้างด้วยนะคะ โดย purrsephone เนี่ยสวมถุงมือข้างขวา ส่วน meowlody สวมถุงมือข้างซ้าย ทั้งคู่สวมกำไลสามชิ้น สีดำ แดง ดำ ไว้ที่ข้อมือ ข้างที่มีถุงมือ นอกจากนี้ meowlody ยังมีกำไลสีแดงออกส้มๆ อีกหนึ่งอันที่ข้อมือขวา ส่วน purrsephone มีกำไลสีแดงอีกหนึ่งอันที่ข้อมือข้างซ้ายด้วยนะคะสำหรับชุดของทั้งคู่เป็นเสื้อยืดแขนกุด สวมแจ็คเก็ตแขนกุดทับ และใส่กระโปรงสั้น แตกต่างกันที่สีคือ purrsephone จะสวมเสื้อตัวในเป็นสีขาวลายพรางสีดำ สวมแจ็คเก็ตสีแดงทับ ส่วน meowlody จะสวมเสื้อตัวในสีดำลายพรางสีขาว สวมแจ็คเก็ตสีดำทับอีกทีค่ะ ส่วนกระโปรงทั้งคู่มีสีใกล้เคียงกัน คือสีส้มออกแดง แต่กระโปรง purrsephone เนี่ยจะออกเป็นสีแดงสดมากกว่านะคะ สำหรับรองเท้า ทั้งคู่สวมรองเท้าบูทสีดำทรงสูงบริเวณส้นเป็นสีแดง แต่รองเท้าของ purrsephone จะมีลักษณะปิดทึบ ขณะที่รองเท้าของ meowlody จะมีลักษณะที่โปร่งกว่า เป็นลายโบน้อยๆ น่ารักมากเลยค่ะสำหรับ accessory ที่พี่ debbie ขาดไปก็คือตัวไหมพรมนั่นเอง เมื่อเป็นแมวก็ต้องชอบเล่นไหมพรมยังไงล่ะคะ อ้าวนี่ พี่ debbie แอบจิกเอารูปมาจากในเน็ตนะคะ เอามาให้ได้รับชมกันนะคะ เอาล่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับน้องแมวแฝดทั้งสองตัว พี่ debbie เองเนี่ยก็เคยรีวิวแมวแฝดในรุ่น Zombie Shake เอาไว้เมื่อนานมาแล้ว น้องๆแฟนคลับเหล่าแมวแฝดทั้งหลายเนี่ยสามารถแวะกลับไปชมคลิปก่อนได้นะคะ จะได้เปรียบเทียบดูว่ารุ่นไหนน่ารักกว่ากันนะ เอาล่ะ ก่อนจะลากันไปก่อนพี่ debbie ขอทิ้งท้ายด้วยภาพแก๊งสามแมวจอมป่วนประจำโรงเรียน ได้แก่ toralei purrsephone และ meowlody จ้า สำหรับคลิปนี้พี่ debbie ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย